หนอ อย่างใหญ่อะแต่แวะเล่นแป๊บนึง นี่นี่นี่ ไอ้คนเข้าตา สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้เนี่ยแอปปอก็จะพาทุกคนมาอยู่กับเบื้องหลังช่อง Beerทริปอีกแล้วนะคะ ก็ได้มีโอกาสมาร่วมทริปกับพี่เบียร์และพี่นกเอี้ยงอีกครั้งหนึ่ง วันนี้เนี่ยก็นี่เลยพามาดูกระเทียมดองนะคะ ที่เขาดองอยู่ข้างหลังนี้ โอ้เป็นอะไรที่แบบอย่างนี้เลยอ่ะ เพราะว่าเราไม่เคยเห็นเลยกระเทียมดอง แล้วแบบพอได้เห็นใช่ไหมหูน่าตื่นตาตื่นใจมาก อันนี้นะคะเขาบอกว่าเป็นการดองแบบโบราณ โบราณเขาจะดองแบบนี้เลยนะคะ บอกตรง ตื่นเต้น เห็นแล้วแบบโอ้โอเคมากเลยค่ะ แล้วก็ กลิ่นหอมชอบ ชอบทุกอย่างที่เป็นอาหาร <laughs> เดี๋ยวก่อนที่จะไปนี่ให้ดูกระเทียมนะคะ นี่เลย อันนี้เขาเรียกว่ากระเทียมโทนนะคะ จะดองแบบนี้เลย โอเคค่ะ เดี๋ยวก็จะไปถ่ายเบื้องหลังกันต่อนะคะ
อันนี้มาฟังขั้นตอนที่เขาหมักกระเทียมดองค่ะ จากกระเทียมดองก็เข้ามาในสวนค่ะ มีพืชพันธุ์ผลไม้หลากหลายเลย ที่เห็นนี้จะเป็นต้นสักนะคะ ที่เขาปลูกไว้อายุน่าจะประมาณ 20 ปีแล้ว พากันมาดูหน่อที่ปลูกไว้ในสวนนะคะ เป็นหน่อหวาน ลองตัดหน่อค่ะ หน่อใหญ่มากเลย บอกตรงๆว่าต้องใช้แรงเยอะมากเพื่อให้หน่อออกมานะคะ ตัดหน่อแล้วก็มาถ่ายรูปสวยๆกับหน่อค่ะ
ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ เราก็เดินทางมาอยู่ในสวน นี่เลย นี่ทุกคน แอปเปิลได้มีโอกาส ขุดหน่อนะคะ <laughs> ขุดหน่ออีกแล้ว ไม่ใช่ขุดหน่อใช้มีดเฉือนเฉือนหน่อนะคะ หน่อใหญ่มาก นี่ เดี๋ยวเราจะไปกันต่อค่ะ หน่อ อย่างใหญ่อะแต่ว่าอันนี้กินไม่ได้ค่ะ <laughs> ถือมาได้
ตัดหน่อเสร็จแล้วก็พามาอีกฝั่งของสวนค่ะ สวนฝั่งนี้นะคะก็จะปลูกลำไยปลูกผลไม้นะคะ ถ่ายรูปกับน้องลำไยหน่อยนะคะ ลำไยบินไปแล้วพวงหนึ่ง
นี่นะคะ ได้ลำไยกับหน่อมา ว้าว นี่วิวสวน ค่ะนี่ก็จะเป็นบรรยากาศสวนนะคะ ที่พี่เบียร์กับพี่นกเอี้ยงพาเรามา อากาศดีมากเลยจริงๆ สดชื่นค่ะ มีต้นไม้หลากหลายพันธุ์เลย ดีมากๆเลยค่ะ แอปเปิล confirm
มาดูส้มต่อค่ะ อันนี้นะคะเป็นส้มนะ แต่ว่าเรารู้สึกมันจะเหมือนมะนาวมากกว่าส้มนะคะ กลับมาช่วยปอกกระเทียมค่ะ
ก็หลังจากที่ไป สวนนะคะ ก็กลับมากินน้ำสักหน่อยเติมพลัง อันนี้เป็นร้านกาแฟนิเวศนะคะ โอ้ บอกตามตรงว่าบรรยากาศดีมากๆเลย ตอนนี้กำลังรอน้ำมาค่ะ เดินสวนเหนื่อยๆนะคะ มาดื่มน้ำอย่างนี้เลย พักก่อน <laughs> วิวดีวิวดี เนี่ยชอบตรงนี้ เห็นไหม ดอกพุผู้ เฮ้ย นี่ นอน นอน ระหว่างรอน้ำนะคะ แวะเล่นแป๊บหนึ่ง นี่นี่นี่ อะไรกันครับเนี่ย ค่ะ ตอนนี้ก็น้ำมาแล้ว ขอดื่มเติมพลังนะคะ อร่อยมากๆเลย ค่ะ นี่ก็เป็นเบื้องหลังนะคะกำลังเตรียมของทำอาหาร นี่เลย
ว่าไปลุยน้ำหาปงหาปลาเนาะนี่เนาะฮะ
วัตถุดิบนะคะ ก็ถ้าอยากรู้ว่าเราจะทำเมนูอะไรนะคะ ก็อย่าลืมไปติดตามดูที่ช่อง Beerทริปนะคะ กลับมาดูเบื้องหลัง ที่เธอเห็นแค่ฝุ่นมันเข้าตา ฉันไม่ได้ร้องไห้ ไอ้คนเข้าตา ไงบ้างคะ ดูสิ น้ำตาคลอเลย
กลับมาเข้าสู่ช่วงเบื้องหลังกันต่อค่ะ อันนี้ก็เริ่มทำอาหารแล้วค่ะ รับบทนางเอกขี้โม้นะคะ
ข้าวควบ บอกตรงแผ่นใหญ่มากดูสิ ปิดหน้าได้เลยอะ รสชาติแบบ สดใจ อร่อย ค่ะก็ระหว่างที่รอนะคะ เราก็จะมาพักเบรกกันก่อนด้วยส้มตำ <laughs> พร้อมกินค่ะ <laughs> รองท้องก่อนรองท้อง
เอาเนาะปอเนาะพักก่อน
ค่ะ
เอาเมนูลองก่อนนะ
เมนูรองส้มตำกับไก่
ไก่ย่าง มาไปเที่ยวกิน
ลองท้องก่อนเนาะ
แม่ไก่ย่าง ส้มตำปอไหม
โอ้ไก่ย่าง
หอมๆเลย
อยู่ช่องนี้ไม่อดนะคะ
<laughs> กินอย่างเดียวเนาะ
จะอ้วนแล้ว
น้องแอร์ปอจะอ้วนกับพี่ไหมเนี่ย
ไม่แน่ค่ะ
อืม นะครับ อืม
อืม
อร่อย
ว่าทำไมหิวข้าว
อืม
บ่าย 2แล้ว
อืม
อืม
ส้มตำส้มตำ
แล้วก็เราอ่ะ
ครับ
เราไม่เหรอ เราอ่ะ
อุ้ยเต้
อุ้ยเต้เต้แม่
อุ้ยเด็ดเลย
อืม อืม อุ้ยเต้เต้ เอาเมื่อไหร่
อ่ะเดี๋ยวครับมาเข้ามา
ก็ได้พี่ไหม
อุ้ยเต้เต้ครับ
อุ้ยเต้เต้เจ้า กินกับข้าวโพดอ่ะ
อร่อยมากเลยค่ะ
หลังจากที่กินรองท้องไปแล้วนะคะ เราก็จะกลับมากินอาหารอย่างจริงจังค่ะ อันนี้เป็นอาหารที่เราได้ทำนะคะ กินเยอะถึงกับโดนแซวเลยนะคะ <laughs>
ก็วันนี้นะคะแอปปอก็ได้มาร่วมทริปกับช่อง Beerทริปนะคะ เป็นอะไรที่สนุกมากๆเลย ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แอปปอด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ ตับบื้อหอ